I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นนาคอสป่าสุดเก่งประจำ patch นี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยเล่นตัวนี้จนชำนาญนะครับ ผมบอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่หาดาวได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับตัวนาคอสเพราะว่านาคอสเนี่ยมันสามารถเล่นได้แบบรูปเกมได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนำก็โหดจัดๆนะครับผม หรือว่าจะเป็นเกมตามเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับเรียกได้ว่าคอนเซปต์ตัวนาคอสมันดีนะครับผมมันก็เลยแบบไม่ตก meta เลยนะครับ เราก็จะเริ่มจากการฟาร์ม blue ก่อนเลยนะครับผมจะสไลด์ในนาทีที่ 27 วินะครับผมก็จะช่วยทำให้ฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะพอก่อน blue จะเกิดเนี่ยเราสไลด์ skill 2 เลยนะครับ ตอนที่ 27 วินะครับ แล้วก็รีบฟันตอน blue เกิดขึ้นมานะครับผมมันก็จะช่วยแบบ พอเราสไลด์ skill 2เนี่ย skill 2มันก็จะ cooldown เลยนะครับ แล้วอีกประมาณ 2 วิ skill 2เนี่ยมันก็จะใช้งานได้อีกนะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ เห็นไหมเราฟาร์มทันแบบ wave กลางด้วยนะครับ ก็ได้ stack นะครับผม ก็เราอย่าไปเจ็บเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะโดนเวทนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้ชงให้เนี่ยก็ไม่ต้องไปอยากเล่นอะไรเยอะนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนครับเล่นนาคอสนะครับผมจุดเด่นของนาคอสเนี่ยคือการฟาร์มที่ไวนะครับผม ในเกมนี้ผมก็จะเลือกออกเป็น boost สถานะนะครับผมเพราะว่าเอามาหลุดจากเทนไถหรือว่าเยน่าลำด้วย skill 2 ในร่าง Full Moon นะครับ ก็ช่วยความพิ้วให้กับตัวเราเนาะ ซาต้ากำลังเดินกลับกลางนะครับผมเดี๋ยวเราดักตัดเลือดซาต้าสักนิดหนึ่ง โอเคเราได้เท่านี้นะครับ เราได้พลังแฝงเข้ามาด้วย แย่นิดนึงครับ ตัวเราเนี่ยก็เล่นแบบเข้าออกได้นะครับผม เข้าไปจูเข้าไปซื้อ skill เข้าไปล่อ skill เอ้ย skill แล้วนะ ได้ไหมน่าจะได้เลยครับ กด punish เลยนะครับผมเอาชัวร์ เพราะผมอยากได้ค่าไงทุกคน <laughs> ไม่อยากได้ assist นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งได้ค่าเนี่ยเงินเราก็จะดีดขึ้นนะครับ ของเราเยอะขึ้นเราก็แบบปิดเกมได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดมันรวยขึ้นมานะครับผม เขาน่าจะทิ้งแล้วนะครับสำหรับมังกรตัวนี้เพราะว่าป่าเขาตายนะแล้วเทนโผล่กลางแล้วนะครับ ก็ไม่เหลือคนโซนแล้วเนาะ บูขึ้นนะครับผมก็รีบไปจัดการบูก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆฟาร์มไปนะครับผม เล่นนาคอสก็อย่าไปตายเยอะนะครับผมไม่ต้องแบบไปเล่นเสี่ยงเข้าไปล้วงเขาแล้วก็ตายแบบเนี้ย คือมันจะทำให้เราจนนะครับ พอเราจนเนี่ยนาคอสจะไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องพึ่งของค่อนข้างเยอะนะครับ จังหวะนี้เนี่ยคือ offlane เราเขาไปเคลียร์กลางนะครับผมแล้วก็เคลียร์เลน offlane ได้เลยนะครับ ซาต้าจัดการกับคิกซี่ไปด้วยนะครับผม mage เราตอนนี้เดินยากนะครับ เราเห็นจาก minimap นะครับว่าเยน่าเดินมาจากเลนบนนะครับเดี๋ยวเราจะปิด โอเค ไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรถือว่าได้ลองเล่นดูนะครับ เผื่อมันจะได้นะครับผม ก็ฟาร์มต่อนะครับไม่มีอะไรทำก็กลับเข้าฟาร์มครับเพราะว่า creep ป่ามันขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะไปเอา dark นะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยยังไม่เอา dark สักทีนะครับ แต่ว่าเราอาจจะลองไปโฉบล่างหน่อยเพราะว่าเราฟาร์มจบล่างเนาะก็ ลองไปเล่นล่างดูนะครับ เหมือนจะไม่ได้แล้วเนาะ แลก carry กันไปนะครับผม โอเคไม่ได้ด้วย เคลียร์ล่างไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าทอนเนี่ยตายอยู่นะครับผมจะใช้ ulti เคลียร์นะเพราะว่า ไม่อยากจะอยู่เลนนี้นานนะครับผม คิกซี่เราไปอีกแล้วนะครับ คือ mage เราโดนล้วงคาป้อมเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาเอา blue เราหรือเปล่า โอเคเขายังไม่เอา blue เรานะครับแต่ว่า เขาเอา dark ไปแล้วนะครับผม เกมนี้ mage เราเดินไม่ได้นะครับก็ยากหน่อย ก็ฟาร์มไปครับรอจังหวะเล่น แบบรอเล่นจังหวะ2เลยเราติ๊กโจมตีนะ โอเคถือว่ามาซ้อนได้สวยครับ เนี่ยนาคอสก็เป็นตัวหนึ่งที่เติมเลนดีนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเข้าไวนะครับ ก็ถ้าเกิด โอเคต้อง ulti ครับ เขา ulti เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดแบบเพื่อนบวกกันอยู่แล้วก็สั่งโจมตีครับแล้วก็เรียกเพื่อนมาบวกนะครับ คีร่าเขาเคลียร์แล้วเขาก็ถอยเลยนะครับกะว่าจะแบบ มางัดให้ซะหน่อยนะครับผม เพื่อนเดินบนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เลสเราจะขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาเลสก่อนนะครับผม ทอนอันตรายอยู่นะเพราะว่า คีร่าเขาหายไปจากเลนกลางนะครับ โอเคเราเห็นตัวอันตรายโผล่แล้วครับก็คือคีร่าเยน่า ซาต้านะครับผมถ้างี้คือเราก็กล้าเดินละ เคลียร์กลางไปก่อนได้ครับผม เอลสูอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เจ็บมากๆด้วย ผมน่าจะได้นะ โอ้เขาฟิก อุ้ยสไลด์ไม่โดนโอ้แย่ละ โอ้โห ไม่น่ารอดหรือเปล่าฮึบได้อยู่ โอ้โหกีฬามันตาม สไลด์แล้วก็ยก skill หนึ่งไม่โดนนะครับผมไม่งั้นได้เอลสุแล้วนะ เฮ้ย ผมไม่มี skill อะดิ skill 2ผมใช้สไลด์ไปแล้ว รอนะ มาไหม มาอยู่นะ โอ้ ไม่ได้นะทุกคน ถ้ามี skill โอเค ถ้ามี skill 1 cooldown มาทันเมื่อกี้นี้น่าจะสไลด์เข้าไปแล้วป่า2อาจจะตายได้นะครับสำหรับตัวคีร่าโอ้โห มาเด สวนไปครับ ได้ shutdown มานะครับผม carry เราเป็นคนได้นะครับ ได้อยู่นะครับการเงินจะได้ฟื้นนะสำหรับ carry เรา เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปทำเลนล่างให้เพื่อนยาวๆนะครับแต่ว่า ตรงกลาง ไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าไม่มีคนน่ะ ทอนวิ่งล่างนะครับ เอายังไง ผมเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับเอาชัวร์ เอลสูไม่มาตีนะครับเมื่อกี้นี้ยึกยักเนี่ยรอให้เอลสูมาตีนะครับ เผื่อแบบเอลสูมาตีเราจะได้แบบ พุ่งเข้าไปเก็บเขาได้นะครับผม แต่เหมือนเอลสูจะเดินบนนะครับ ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้ ไปยากมากๆนะครับ ซาต้าบินไหม เปิดก่อนเลย โอเค ได้หยอกนะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะต้อง เอาบูก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นบน แต่ว่าคลิปกลางก็กำลังจะชนนะครับ แต่ข้างบนบวกกันแล้วนะครับเรารีบไปครับ ซาต้าบินครับผมเราโฟกัสไปที่ เอลสุคุง ผมมันฟิกว่ะทุกคน ตีไม่ได้ครับกระโดดหลบ เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้โอเค อย่างน้อยก็ยังมีอะไรติดไม้ติดมือมานะครับ เมื่อกี้นี้ยก skill หนึ่งขัดเทนไปด้วยนะครับผม น่าจะได้ป้อมหรือเปล่า ค่อย creep เข้านะ โอ้แต่ว่า creep น้อยมากๆนะครับเลือดตีไม่ได้นะครับ ค่อนข้างตึงอยู่นะครับเกมนี้แต่ว่า เรายังหาเงินได้อยู่นะครับผม เอลสูซูผมโดนนะ ผมจะลองตีดูนะครับ เพราะว่าโอเค ไม่ได้นะทุกคน อยากจะลักไก่ตีแต่ว่ามันตีนานมากๆเลยนะ คือเราเสีย object ใหญ่เป็นหนึ่ง object ก็คือมังกรอ่ะเราก็เลยแบบ อยากจะได้ dark คืนแต่ว่า เพื่อนก็ไม่พร้อมที่จะช่วยเรานะครับ เยน่า กลัวเขาสวนตายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเราตายเนี่ยยุ่งเลยนะตายตอนเนี้ย จะจนมากๆเลยนะครับ ซาต้าน่าจะบินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิด หน่อยละกันไม่ได้นะครับไม่เจอ โอเคไม่มีใครเลยนะครับ เอาบูก่อนละกัน เลนล่างคลิปก็เข้านะครับ แล้วเหมือนว่าเขาจะตี dark กันอยู่ด้วย โอเคเขาถอยแล้วนะครับ ทำบนแล้วกัน คือเกมนี้เราพยายาม หนีฟาร์มอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าไป เล่น fight เอานะครับแต่เหมือนว่าเขาจะขึ้นกันมานะครับฟาร์มกันเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับผม พยายามมอง minimap เยอะๆนะครับ เกมนี้ก็ได้เล่นเกมตามสมใจนะครับผม จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมตามเท่าไหร่เพราะว่ามันเหนื่อยนะครับ แต่เกมนี้ดูทรงแล้วเรา แบบ เถียงเขายากนะครับ damage เขาดีกว่า เยน่านี่ถ้าเกิดแบบดัก combo นี่ก็ชุดเดียวตายได้เหมือนกันนะ พยายามเก็บ skill อุ๊ย สวย พยายามเก็บ skill เอาไว้ออกเลยนะครับเวลาเจอเยน่า ถ้าเกิดยกได้หรือว่า creep เข้าเนี่ยผมอาจจะเล่นให้ได้นะ โอ้ยยก โอ้ยยกไม่โดนนี่หว่า เอ้าโดดไม่ข้าม เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคครับออกมาก่อน ผมควรจะพอแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีเลือดแล้วนะครับ เพื่อนเราก็เจ็บกันหมดแล้ว ถือว่าเราสวยอยู่นะเราได้คีล่าได้ซาต้านะครับ จังหวะนี้ก็ฟาร์มเลยนะครับผม มีจังหวะได้ฟาร์มก็ฟาร์มครับ โอเคไม่ได้เอลสูนะครับ เมื่อกี้นี้พยายามจะกัก skill เพื่อจะไปเอาเอลสูนะครับผม คือหลักๆเนี่ยใน fight เนี่ยเราต้องเป็นคนล้วงเอลสูนะครับ เพราะว่าเขาคือ carry หลักของทีมนู้นเนาะ ชึบ แย่ไปวิ เจ็บนะเนี่ยเทนอะ โอ้โหมันกันดีมากๆเลยนะ ขอเหอะป้อมบนอะ เออสวย จะไปไหนเพื่อน โอเคเข้าใจละ อ้าวแล้วสวนดิ ล้ำเข้าไป อึ๊บ ฟึบ โอเค ยังได้อยู่นะครับตรงนี้ เลือดไม่มีแล้วเนาะ ดันเลนเลยครับ เราอย่าทิ้งโอกาสนะครับผม ถ้าดันได้ก็ดันนะครับผม แบบเวทได้ก็เวทเลยนะครับเพราะว่าเขาตาย3เฮ้ย อ้าวอย่างนี้ได้อยู่ครับ ไป1ครับผม ซาต้าบินแล้วครับ ไม่น่ารอดสำหรับซาต้า สวยครับผม เวลาที่เรากด ulti เนี่ยเรากด punish ไปด้วยก็ได้นะครับมันจะช่วยเติม damage แล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับให้เขาโดน ulti เราเนี่ยแบบ หลายฮิตนะครับผมไม่หลุดก่อนนะครับ รีบตีเลยนะครับผม เกมนี้เราก็ขึ้นมาเป็นดาบคีนะครับผม จริงๆเราจะเล่นดาบแดงก็ได้นะเล่นดาบแดงก็จะตีป้อมแรงมากๆนะครับ แต่ว่าเล่นดาบคีเนี่ยก็ตีคนแรงนะครับดาบแดงเนี่ยมันได้ทั้งคนแล้วก็ได้ทั้งป้อมนะครับ จริงๆผมก็ชอบดาบคีมากกว่านะเพราะว่าเห็นตัวเลขคีแล้วมัน ค่อนข้างสะใจกว่านะครับผม แต่ดาบแดงนี่ถ้าเกิดได้คีก็คือจุกนะครับมันแรงมากๆก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับสำหรับการเลือกออกไอเทมชิ้นที่5นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยดาบแดงอาจจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่า มันได้ทั้งแบบ ulti แรงขึ้นด้วยนะครับผม ดาบคีเนี่ยคือตีธรรมดาแรงแล้วก็ skill 2แรงนะครับ ถ้ามันคีนะครับผมแบบนี้ หายไปเลยนะครับแค่มีเพื่อนเซตให้ หลบครับ โอเค เวลาที่เราเจอกับพวกตัวที่แบบมันสามารถแบบหยุดเราได้นานๆหรือว่า ทำซีทีเราได้นานๆเนี่ยเราพยายามแบบ อย่าเล่นกับเขาเยอะพยายามตีที2ทีแล้วก็ออกเลยนะครับ อย่างที่ผมไปตีเทนเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ไม่ได้ตีเยอะนะครับ เยน่าอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องเล่นเชิงกับเขาแบบ รอให้เขาแบบใช้ skill ใส่เราอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดเขาใช้ skill สำคัญหมดแล้ว เราก็ค่อยเข้าไปฆ่าเขาก็ได้นะครับ ก็นาคอสมันมี ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวมัน ดูดิทุกคนจากเกมเราตามๆตอนนี้เกมเรานำแล้วนะครับ คือเราพยายามไม่เสียตามเพื่อนนะครับก็พยายามฟาร์มของเราไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็มีจังหวะให้เล่น fight เองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะครับผมไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เราควรจะฟาร์มไปด้วยถ้าเกิดเพื่อน fight แล้วเราเข้าไป fight ได้ก็ควรจะไปนะครับหรือว่าเราดันป้อมได้ก็ควรจะเอานะครับหรือว่าเราเอา object ได้ก็ควรจะเอานะครับผมไม่ใช่ว่าจะฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ เอลสูนี่น่าโดนมาก เรียบร้อยครับผมล้วงชุดเดียวหาย ฟันคิด้วยนะครับผมสะใจมากๆสำหรับ damage คิ แล้วก็นี่แบบนี้เราควรจะได้ dark แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนช่วยเราตี creep เราเนี่ยดันสูง2เลนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลนบนหรือว่าเลนล่างนะครับ และฝั่งนู้นเนี่ยเอลสุตายอยู่ด้วยนะครับ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับกด ulti เอาชัวร์นะครับ จริงๆช็อตเมื่อกี้นี้ไม่ต้องกด ulti ก็ได้แต่ว่าผมอยากกด ulti เพราะว่า ulti ของนาคอสเนี่ยจะช่วย ต้านสถานะนะครับจะไม่ทำให้เราเนี่ย โดน dark ยกนะครับแล้วเราจะสามารถกด punish ได้นะครับ ตรงนี้ก็รอบคอบนิดหนึ่งนะครับผม ไม่อยากจะพลาดนะครับ จะได้แบบ punish ได้ชัวร์ๆเนาะ ผมก็ทำการขายบูททิ้งแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นดาบแดงนะครับเรียกได้ว่าแบบ damage แบบสุดนะครับคีที่ 3,000 แล้วนะครับผมดูดิ 3,000 3,600 นะครับ เลือดครึ่งหลอดเนี่ยอยากจะปาดทีเดียวตายเหลือเกิน ตายไหมตายครับ เอลสูนะทุกคน ผมอยากลองว่ะ อยากจะลอง โอ้โห โดน slow ไม่ต้องเอลสูละ นายก็ได้ อยากจะเห็น damage นะครับ ฮึบ ไม่ <coughs> ได้ปาด <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นนาคอสเกมตามนะครับหลักๆกันเนี่ยเราต้องดึงประสิทธิภาพของตัวนาคอสออกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับนาคอสเป็นตัวที่หาเงินเก่งนะครับผมแยกดันเก่งโยกเลนง่ายเวทป่าเอา object การ jam fight เติม fight ทำได้ดีไปหมดเลยนะครับทำได้ไวนะครับต้องเรียกได้ว่าทำได้ไว นะครับผมเราก็ดึงจุดเด่นตรงนั้นออกมานะครับไม่ใช่แบบเกมตามเราก็จะบวกจะบวกจะบวกยิ่งบวกยิ่งแพ้เพราะว่าอะไรเงินเราตามอยู่ เงินเราตามเราแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบบวกแล้วก็ชนะฝั่งตรงข้ามเพราะว่าเกมมันคือเกม MOBA นะครับการเงินกับเลเวลค่อนข้างเป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมยิ่งเงินเยอะเลเวลเยอะยิ่งเก่งยิ่งตัวละครตัวนั้นเก่งนะครับต่อให้เราจะบอกว่าตัวนาคอสมันเก่งแต่ถ้าเกิดเงินเรา 7,000 เงินเขา 10,000 เราไม่สามารถสู้เขาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเงินเรา 10,000 เงินเขา 10,000 อันนี้สู้ได้นะครับใช้เชิงสู้ก็ได้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนาคอสของผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นคลิปของผมได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่กดติดตามอยู่แล้วหรือว่าคนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมองเห็นคลิปของผมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ YouTube เนี่ยมันค่อนข้างปิดการมองเห็นช่องของผมนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สนับสนุนกันมาจนถึงจุดๆนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ